อาจารย์คะ แป๊บหนึ่งเอาใหม่ หนูขึ้นไม่ทัน
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง หนูต้องถามพวกพี่ๆเขานะคะเขาไหวไหมคะ
ไหวไหมคะ
หนูร้องกี่เพลงวันนี้หนูจะร้องกี่เพลง
หนูร้อง7 เพลงค่ะ
ว้าย หนูคือร้องโหดแท้
เอาใหม่นะคะ
คนละ300
ว่าไงคะเจ๊
จ่ายไหมลูก
เดี๋ยวครบไหมดูก่อน
อันนี้ของพ่อบนของหนู
เอาเหรอ ไม่น่าจะครบค่ะ
งั้นคนละ50 บาทได้ไหม ฮะ100อ่ะต่ออาจารย์เขาละร้อยแล้ว
เพลงหยังเกาะ
ที่เสิร์ฟ
โอ้ยเอาบัตรมืดไผสิเป็นมือตบ
พอจะเป็นเมื่อตั้งอีก
เออ
สวยชัดชีรักชีปัง
เอ้าเตรียมตัวสาวๆ
สวยไม่พักผู้ชายพักจนเหนื่อย
เออ
น้องลิโอเดาแห้งๆน้องลิโอ
แม่ เต้นซ้ายขึ้นเต้นหวานแท้
ซ้ายแท้ซ้ายแท้
ซ้ายแท้บ่
เออ
แท้กะแท้ มา
ชีเป็นคนสวยแล้วไม่ได้อวยเพื่อนสาวให้ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านมากลองดังปังปังชีก็เด้งปึ้งเพื่อนสาวปล่อยจึงบอกเคยแพ้ภัยชีส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดชีงัดให้หมดต้องอวยยศให้นางสิเพื่อนเทยเพื่อนสาวกะซักต้องอีกทางให้นางเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละปีเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าชีมาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หักจะไม่ตายเอามาตานเพราะชีเสือไม่เคยพัก ชีจัดหนักตลอดเว
เฮ้ย
ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวให้ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านมากลองดังปังปังชีก็เด้งปึงเพื่อนสาวปล่อยเชียร์บ่เคยแพ้ใครชีส่องสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดชีงัดให้หมดต้องอวยยศให้นางสิเพื่อนเคยเพื่อนสาวก็สร้างต้องหลีกทางให้นางเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละดีเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าชีมาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หายจะไม่ตายอวตารเพราะชีเสิร์ฟไม่เคยพัก ชีจัดหนักตลอดเว โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดชีงัดให้หมดต้องอวยยศให้นางสิเพื่อนเคยเพื่อนสาวก็สร้างต้องหลีกทางให้นางเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละดีเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ
เออจะพักกันปิดไฟดูเลยนะค่ะเด้อ พอเห็นหน้าไม่ไงดูเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เอาสิ สารต่ออีก10ผลงานเพลง
พี่ลีโอโกรธแค้นอะไรหนูหรือเปล่า เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ถามอ้อยใจทำไมต้องมาเอาก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกินก็นี่สินมันมีสิพี่ อาเล่นแช่แม่เท้าก็นี่ เป็นหนี้อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดรวงลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นงี้ได้ไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าอะตอนเริ่มดัง
จะ
อะรถก็พังอะซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ผ่อนแสนกว่าแล้วต่อมาละโอ้ยผ่อนไม่ไหวซื้อเท่าเฮาเอาไว้หนึ่งหลัง จะใช้ตังค์
มา
อะเลยต้องขายอะต้องเลี้ยงแม่อะต้องตัดชุดอะพองานสุละโอยหาบแหนมขายพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงเมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ถามอ้อยใจทำไมต้องเมาก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกินก็หนี้สินมันมีสิพี่ เล่นแชร์แม่เท้าก็นี่เป็นหนี้อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินกระทนไป ตั้งใจเปิดรับเปิดรัวลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นงี้ได้ไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่า
เฮ้
ตอนเริ่มดัง
เฮ้
รถก็พังซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ดาวแสนกว่าแล้วต่อมาละโอ้ยผ่อนไม่ไหว ซื้อเท่าเฮาเอาไว้หนึ่งหลัง จะใช้ตังค์เลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุดพองานสุละโอยหาบแหนมขายพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้ไอ้จึงเมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ